ตรงนั้นได้เลยอะ
ไหนไหน ฮ่าฮ่า
ไหนอะ
เออเดี๋ยวดิ
ไหนอะฮะมอง
นี่เดี๋ยวป้าถ่ายกันตบทางนู้น
ไม่ใช่ถ่ายรูปเหรอ
อืม
มองมองมา
ฮะ ไอ้เก้า ฮะเก้าหันหน้ามา
ไปกัน
หันมานี้
เอา
เออ มองไม่ค่อยเห็นเลย ไหนปลาตีนไหนซูม
นี่ปาตีนะครับ
ซูมตรงไหนวะ ซูม
นู่นปลาตีน นี่หอยเชลล์
มันอ่อนแอนะ
นี่คือป่าชายเลน
เราเป็นเลยมันเรียกว่าขี้โกน ขนาดบ้านเรามีดินนะ
นู่นนู่นนู่น
แค่ขนาดบ้านเรามีดินนั่นเนี่ยแล้ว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 ทำไมมันไม่มุดตามแถวบ้านเรามั่งอะเนาะ
มีป่า
ฮะ มันมีปลาใช่ป่ะ
นู่นนู่นนู่น ปลาตีนสองสามตัว